ปฏิปทาเพื่อบรรลุมรรคผลของบุคคลทั่วไป นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใดบุคคลหนึ่งจะเป็นภิกขุหรือภิกขุณีก็ตาม เจริญกระทำให้มากซึ่งธรรมห้าประการ ผู้นั้นพึงหวังผลอย่างใดอย่างหนึ่งได้ ในบรรดาผลทั้งหลายสองอย่าง กล่าวคืออรหัตผลในทิฏฐธรรมนั่นเทียว หรือว่าอนาคามิผลเมื่อยังมีอุปาทิเหลืออยู่ ภิกขุทั้งหลายธรรมห้าประการนั้นเป็นอย่างไรเล่า ห้าประการคือ ภิกขุในกรณีนี้ มีสติอันตนเข้าไปตั้งไว้ดีแล้วในภายในนั่นเทียว เพื่อเกิดปัญญารู้ความเกิดขึ้นและดับไปแห่งธรรมทั้งหลาย มีปกติตามเห็นความไม่งามในกาย มีความสำคัญว่าปฏิกูลในอาหาร มีความสำคัญว่าในโลกทั้งปวงไม่มีอะไรที่น่ายินดี มีปกติตามเห็นความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวง ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใดบุคคลหนึ่งจะเป็นภิกขุหรือภิกขุณีก็ตาม เจริญกระทำให้มาก ซึ่งธรรมห้าประการเหล่านี้ ผู้นั้นพึงหวังผลอย่างใดอย่างหนึ่งได้ในบรรดาผลทั้งหลายสองอย่าง กล่าวคืออรหัตผลในทิฏฐธรรมนั่นเทียว หรือว่าอนาคามิผลเมื่อยังมีอุปาทิเหลืออยู่แล